สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับวันนี้ พามาคัดเป็ดสาวกันนะฮะ ทำไมถึงต้องเรียกว่าคัดเป็ดสาวขึ้นรถนะครับ ก็คือเป็ดตัวที่ขึ้นรถเนี่ยจะต้องหนึ่งมีเอกลักษณ์ที่ อย่างเงี้ย หลายๆตัวเนี่ยมีเอกลักษณ์ที่หนึ่ง ปีกไขว้ เห็นไหมครับปีกไขว้หลัง เดี๋ยวผมจะให้ดู เห็นไหมว่ามีหลายตัวที่ปีกยังไม่ไขว้นี่ฮะนี่ อันนี้คือสาวพร้อมไข่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูปลายปีกมันจะไขว้กัน นะฮะปีกยาวแล้วนะครับมันจะไขว้กัน และปลายปีกมันจะเป็นสีซีดๆนะฮะ สองสมบูรณ์แข็งแรงนะครับขาไม่เจ็บ
สี่ เอาให้พอให้พอ
นี่นะครับนี่เรามาดูเห็นไหมเห็นไหมนี่ครับ
สามมือแล้วปล่อยเลย มาพร้อมกันสามมือ
ไอตัวที่ยังไม่สมบูรณ์ก็จะเป็นประมาณนี้
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เดี๋ยวให้ผมหน่อย นี่ผมให้ดูนี่ฮะตัวนี้ ที่เขาไม่จับตัวนี้ ที่เขาไม่จับตัวนี้ก็จะเป็นประมาณ เดี๋ยวผมอธิบายให้ดู หนึ่ง สีขน เห็นไหมดูเห็นไหมว่าสีขนมันยังไม่เสมอหรือว่าขนมันยังไม่ขึ้นมาที่เป็นสีดำๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ยขนเงาเนี่ยยังไม่ขึ้นนี่ก็คือขนอ่อนที่มันจะต้องสลัดทิ้งนะนี่มันจะต้องสลัด เนี่ยมันจะต้องสลัดทิ้งเนี่ยขนเนี่ย จะต้องสลัดทิ้งให้หมดแล้วก็ขึ้นเป็นสีมาขึ้นเป็นขนสีมานะครับ <coughs> สองน้ำหนักมันยังไม่ได้นะครับ สองน้ำหนักมันยังไม่ได้ ถามว่าสมบูรณ์ไหมตัวนี้ก็สมบูรณ์นะครับนี่คือก็เป็นสาวนะฮะนี่เป็นสาวอายุเดียวกันก็คือในฝูงเนี้ย เนี่ยในฝูงเนี้ยมันเป็นฝูงใหญ่ เวลามันออกกิน ทุ่งเนี่ย มันจะเรียงหน้ากระดานกันไปอย่างเช่นเนี้ยเวลาเขาปล่อยออกเนี้ย มันก็จะหาเก็บกินเม็ดข้าวในนี้ มันก็จะเรียงหน้ากระดานกันไปไอ้ตัวไหนที่เดินหน้าก่อนนะฮะตัวไหนที่เดินหน้าก่อนก็จะได้กินข้าวก่อนได้กินหอยก่อน นะฮะ ก็จะได้กินข้าวก่อนได้กินหอยก่อน <coughs> ความอุดมสมบูรณ์ของมันจึงไม่เท่ากันนะครับเป็นเป็ดอายุเดียวกันแต่ความอุดมสมบูรณ์ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้น จำเป็นจะต้องมีการคัดขึ้นรถนะครับอย่างคันนี้ก็คัดขึ้นนะครับคันนี้ก็คัดขึ้นเหมือนกันนะฮะ รถใหญ่ก็คัดขึ้นนะครับคัดขึ้นหมดเลยนะฮะ ไม่ใช่ว่าแบบเป็นอายุเดียวกันแล้วมันจะใช้ได้หมดนะ
มานะเดี๋ยวจะร้อนนะ ไม่เป็ดแต่มันจะร้อนกูนะไม่ร้อนนะกูทนได้ มันจะร้อนมันจะร้อน
เนี่ยเราก็จะคัดเอาตัวใหญ่หัวใหญ่อย่างนี้นะครับนี่สมบูรณ์ เนี่ยฮะมีตัวใหญ่อย่างนี้เลย ก็จะนับขึ้นทีละมือนะครับ นี่ตัวน่าจะเป็นตัวผู้นี่ตัวผู้ เนี่ยตัวผู้นะครับ เนี่ยตัวผู้เนี่ยเราก็จะโยนออกนะเราไม่ได้เอาไปให้ลูกค้านะครับ เนี่ยตัวผู้เนี่ย เห็นไหมว่าปลายปีกมันจะไม่เหมือนตัวเมีย <laughs> ลักษณะไม่เหมือนตัวเมียหนึ่งมันตัวใหญ่นะครับ เมื่อกี้ผมวิ่งมาคือผมเจอแค่สีขนมันผมก็รู้แล้วว่ามันเป็นตัวผู้นะฮะถ้าเราจับเป็ดบ่อยๆเราก็จะรู้ เหมือนกัน มันเกิดความชำนาญเกิดความเคยชินเหมือนกันครับลูกค้าก็เหมือนกัน ลูกค้าบางคนโดนหลอกจนดูเป็ดออกว่าไหนคือเป็ดแท้อันไหนคือเป็ดเทียมนะครับอันไหนคือสาวหลอกนะครับ โอเค4 นาทีแล้วโอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมจนจบคลิปนะฮะ อันนี้คือการคัดเป็ดสาวขึ้นรถนะครับ สาวที่พร้อมจะไข่เราก็ต้องคัดเอาแบบนี้นะฮะ